คือทีมพี่ของแก่นนครนะว่ากันเถอะ เหนื่อยสำหรับคือวันเนี้ย คือเราอะไรก็แล้วแต่เรามองว่า โคราชเนี่ยเหนือเหนืออยู่แล้ว
ครับ
แต่ว่าแก่นนครน่ะจะเอาอะไรมาสู้แล้วสู้ได้ดีขนาดไหน
ครับ
อย่างน้อยก็มีบรรดาอดีตทีมชาติอยู่หลายคนในทีมครับ โอ้โหเนี่ยครับน้องเบส ประภัสสรกองอุดมครับ จุฬาลักษณ์ ก็ถือว่ายอดเยี่ยมครับในฤดูกาลที่โอ้โหแล้วมี
ก็จากดูจากรายชื่อนะครับเบื้องต้นก็จัดชุดใหญ่เลยนะครับนครราชสีมา
เสาอากาศบอก
ครับ
ลายจัดไปที่เสาอากาศครับแม่ เกวลิน สามเมตรของประภัสสรโอ้โหมาเคนซี่เอาอยู่เลยครับ แล้วครับ
ตอนนี้ก็
ไม่ใช่เกวลินนะครับที่ผิดตำแหน่งเมื่อสักครู่นี้
ก็น่าจะรู้ตัวดี
เป็นลิเบโร่กับตัวกลางครับ
ดูจิตรพรเสิร์ฟมาครับประภัสสรบอลแรกดีให้เล่นจะมาสองโอ้โหเกบาลินทำได้ดีครับจังหวะนี้
พอยครับของนครราชสีมา ยกมาทับหลังครับ ได้บุก มาเคนซี่หยอดยังเซฟได้อยู่ ฟรีบอลก่อนครับพักนะพัก กันที่มาหัวเสาที่สศิภาพรจบที่ออมสินนี่แหละครับ มาครับมาเคนซี่เสิร์ฟ ได้มาเป็นสามต่อสี่แล้วนะครับ เกวรินเดินบอลเร็วครับแม่จุรีพรครับอีกหนึ่งคะแนน จะบุดวิดนะครับแบบนี้
จุฬาลักษณ์ลงมาเสิร์ฟครับ เสิร์ฟมาเปิดบอลแรกดีสิริมาให้บอลเร็วเนี่ยครับจับไม่อยู่แล้วนะครับบอลเร็วตอนนี้
เกวรินนี่เด็กมอรังสิตครับ <laughs> หลายๆคนก็เป็นเด็กมอรังสิตนะครับ โอ้เกี่ยวได้ครับ ยกหัวเสาพัฒพัก อันนี้ให้รุ่นพี่มหาวิทยาลัยตีครับ
จังหวะกันที่มาเสิร์ฟครับเสิร์ฟมาเปิดบอลแรกไม่ค่อยถึงครับต้อง under ให้เพื่อนอย่างไงครับกัลยาณีโอ้เนี่ยครับเอาตัวรอดได้ครับกัลยาณีทำคะแนนได้สำเร็จครับ
Set point match point ของนครราชสีมาครับโดยชลันทรตรงที่เสิร์ฟ โอ้โห ace ไหม ace เลยครับแล้วก็เป็นคะแนนแมตช์ของทางฝั่งนครราชสีมานะครับเอาชนะไปได้อีกในเซตที่สามครับ ยี่สิบห้าต่อสิบห้าคะแนน